นี่ครับ ใหญ่จริงๆ
โอ้ยมันขาดสร้างมันเป็นหยังเยอะ ต้มเฮ็ดหยัง เดี๋ยวบ่หมานมันก็จะสั่นตัวถือปลาโดก็บ่ได้ แต่ตัวนี้มันสิถือปลาต้องไทยเรื่องนี้เองนี่ เดี๋ยวสิอุ้มขึ้นให้เบิ่งอย่าเหลือใจเด้อ มาอวยเขามาสิไปบ้านคนเดียวสิไปพุ่น โอ้
มันบ่ได้ถือเดียวมันถือหลายเทื่อก็ขาดหลายเทื่อนะ
ผู้ใดไปตัดใหม่อีหยังไปตัด
ถือเบ็ดเขาบ่น่ะ เบิ่งเขาแน่
เอ้ยพูนเบ็ดเพิ่นเวียงไปทางใต้พุ่น
มันถือเบ็ดเพิ่นน่ะนะ
แม่นบ่นาย
เอาโหลดครับตามสบาย
เวียงมาใกล้บ่ บ่เวียงเบ็ดมาใกล้บ่
เอาโหลด เอาโหลดครับเอาโหลด
มันถือเบ็ด
ย่านมันถือเบ็ดนั่นแหละ กันบ่เวียงมาใกล้ก็บ่เป็นหยัง มาอวยหัวเขามาให้หน่อย
ครับ
เอาปล่อยปล่อยปล่อย เอา
เริ่ม
บ่เป็นไปได้คือกันหรอกเอาสำนีแหละ ถือพวกนี้เบอร์ ของไข่มันเสียของ
วัน ถือดีแล้วนี่ตรง
โอ้ย มาแล้วครับปลากระแหครับตัวแรก ปลาเหยื่อปลาเหยื่อ หลังจากที่ มันเงียบไปนานครับ หลังจากที่ลุงๆนะเขามาหว่านแหกันนะครับ ปลาก็น่าจะตื่นนะเงียบ ปลาไม่เข้าเลยครับ ผ่านมาเกือบชั่วโมงได้นะครับ ก็เริ่มมีอาการบ้างนะครับ มันคือหมายธรรมชาติครับ หมายแม่น้ำ ไอเราก็ ห้ามเขาไม่ได้นะครับ มันแล้วแต่ จิตใต้สำนึกแล้วก็ ความคิดของคนนะครับ ว่าเขาจะมีความเกรงใจกับเราหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ อย่างว่านะครับ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ไม่ว่ากันครับ แค่บ่นนิดหน่อย เขาก็หากินเราก็หากินนะครับ มาตกปลากันดีกว่าครับ ถอน วัดไม่ติด สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับผมกันอีกหนึ่งคลิปกับช่อง อินฟิชชิ่ง นะครับ ก็สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายแม่น้ำมูลกันอีกเหมือนเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้ว เรามาตกชิงหลิวนะครับ เป็นคลิปแรกของปี 65 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เรามาตกชิงหลิวกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคันเหยื่อปลอมมาด้วยคันหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เวลา ก็ประมาณ 4 โมงแล้วนะครับ ตอนที่เรามาก็ประมาณ เกือบบ่าย 3นะครับผม ประมาณบ่าย 3เตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จเรียบร้อย กำลังจะตกนะครับ ปรากฏว่าตามคลิปเลยครับผม นะฮะ เราก็ ห้ามไม่ได้นะครับ เป็นหมายธรรมชาติ เขาก็หากินนะครับ ตามภาษาลุงๆเขานะครับ ประมาณว่า แล้วแต่ความคิดนะครับ ถ้าเขาเกรงใจเขาก็ อาจจะไม่หว่านแห ข้างหน้าเรานะครับ อาจจะขยับไปอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เราก็ไปว่าเขาก็ไม่ได้นะครับ เป็นหมายธรรมชาติ เดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาตกปลากันดีกว่าครับ ยังไงก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เวลาก็มีน้อยนะฮะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวยังไงไปชมคลิปกันเลยครับ วันนี้ก็จะเล่นเป็น 3.6 เหมือนเดิมนะครับ รูปแบบไม้ตาย2ตะขอนะครับ โอ้ยปลาตะเพียน ปลากระมังครับ ปลากระมังน้อย โอ้ปลากดครับ ปลากดปลากด โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาทูครับ โอ้ยปลาทูครับ นี่ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ สร้อยนกเขาครับกับปลาสร้อย โอ้ยปลาสร้อยครับ สร้อยนกเขาครับ โอ้ สายสวยครับตัวนี้ โอ้ยตายตายตาย ปลาสร้อยอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อยปลาอะไรวะ โอ้ โอ้ย ปลายังอยู่ครับ น้ำลึกไหมเนี่ย งามไส้แล้วเผาแบงกู ปลาน่าจะหลุดไปแล้วครับ ก็โอเคนะครับนะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาช่วงเย็นๆแล้วนะครับ จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับผม ก็ ยังไงภาพกล้องหน้ามันอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเป็นเม็ดทรายนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดเอานะครับผม ยังไงขออนุญาตไปเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานกันนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ ผมเก็บอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้กันนะครับผม นี่ครับผลงานของเราก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ นะฮะกับเวลา ประมาณ2 ชั่วโมงได้ครับ ส่วนมากก็จะรวยปลาสร้อยเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ครับ ผลงานก็ประมาณนี้ครับผม ครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับกับเวลา ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับผม ก็โอเคนะครับนะคลิปนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปตกปลากันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ